ภาพรวมปี สองห้าหกห้า จัดบ้านอย่างไรให้งานเงินสุดปัง สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้เรามาวิเคราะห์มาดูภาพรวมในปี สองห้าหกห้า ว่าจะเป็นอย่างไรและมีสูตรจัดบ้านเพื่อมาเสริมงานเสริมเงินให้สุดปังมาฝากทุกๆคน ก่อนจะไปรู้กันนะฝากทุกคนนะกด Subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะช่อง YouTube Channel อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์กันก่อนใครทำครบนะก็ขอให้ใช้สูตรนี้แบบสุดปังกันไปเลยนะครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะในส่วนภาพรวมของปี สองห้าหกห้า ณ ปัจจุบันเรายังไม่ได้เข้าปี สองห้าหกห้า ตามหลักศาสตร์จีนใครบางคนก็รู้แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ในส่วนของปี สองห้าหกห้า จะเปลี่ยนหมุนเวียนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เพราะฉะนั้นณปัจจุบันยังคงเป็นปีเก่าหรือถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือยังคงเป็นปี สองห้าหกสี่ ตามหลักศาสตร์จีนนะฉะนั้นหลักสากลคือจะตัดวันที่ หนึ่ง มกราคมแต่ศาสตร์จีนตัดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ก็อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ถึงเวลาตัดศาสตร์จีนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยมาวิเคราะห์ภาพรวมในส่วนของปี สองห้าหกห้า ตามหลักศาสตร์จีนปี สองห้าหกห้า จะอยู่ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก เพราะฉะนั้นในส่วนของปี สองห้าหกห้า ผมจะให้คำนิยามว่าเป็นปีเสือเล่นน้ำมีความดุร้ายแต่ในความดุร้ายนั้นก็แฝงไปด้วยความใจดีถือเป็นปีที่เริ่มมีอะไรดีๆเพิ่มขึ้นมาความขัดแย้งต่างๆเริ่มลดน้อยถอยลงด้วยตัวเนื้อปีตามดวงจรต่างๆที่มาโคจรกันถือว่าไม่ได้ขัดกันเหมือนสองปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาบอกเลยว่าไส้ในของปีจรปี สองห้าหกสี่ ก็ดีหรือปี สองห้าหกสาม ก็ดีไส้ในถือว่าขัดแย้งกันเขาเรียกปะทะกันชงกันจึงทำให้ภาพรวมมีแต่ความขัดแย้งมีแต่ความลำบากมีแต่ความขรุขระแต่ในปี สองห้าหกห้า ที่ผมนิยามคำว่าเสือเล่นน้ำนั่นหมายว่าความดุร้ายยังคงมีอยู่แต่อย่างที่บอกว่ามันกำลังเล่นน้ำอยู่นั่นหมายความว่าอารมณ์ของเสือนั้นก็ยังมีความเป็นอารมณ์ดีอยู่มีน้ำมาดับร้อนซึ่งตัวเนื้อดวงมันมีความส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนกันอยู่ในดวงนั่นหมายความว่าถ้าในปี สองห้าหกห้า บ้านไหนครอบครัวใดที่มีการจัดวางฮวงจุ้ยได้ดีพร้อมมากที่สุดหรือจัดได้ดีทั้งหมดบอกได้คำเดียวว่าปี สองห้าหกห้า ตั้งแต่หลังสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปถึงเวลาขาขึ้นของคุณแบบจริงจังนะแต่ถ้าบ้านไหนฮวงจุ้ยก็ยังเอาไม่ได้เลยยังไม่ดีเลยนะได้แค่ทำบางส่วนบางจุดหรือตัวเนื้อดวงที่จะมาคอยเสริมก็ยังไม่ส่งเสริมบอกได้คำเดียวว่าปีนี้เสือเล่นน้ำอาจจะไม่เล่นกับคุณก็ได้เพราะอย่างที่บอกไปอะมันยังแฝงความน่ากลัวอยู่แต่ความราบรื่นในส่วนเรื่องงานและเรื่องเงินในส่วนของกลุ่มที่ฮวงจุ้ยหรือตัวดวงไม่ส่งเสริมอาจจะตรงตรงตัวยังมีความใจดีกับคุณอยู่แต่ปัญหารอบตัวปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องเงินยังคงต้องเจอยังต้องคงเจออยู่อย่างแน่นอนสิ่งเดียวที่คุณทำได้ในตอนนี้คือรีบจัดฮวงจุ้ยให้ถูกต้องได้มากที่สุดเพื่ออะไรนะโอกาสทองในปีสองห้าหกห้าผมบอกเลยนะสองห้าหกห้าคือเริ่มเป็นโอกาสทองของทุกๆบ้านแล้วของทุกๆครอบครัวแล้วดวงอับมาตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าดวงจะเริ่มเปิดความต่อเนื่องจะยาวไปจนถึงปีหกหกเผลอๆไปถึงหกเจ็ดด้วยซ้ำแต่ปีหกเจ็ดผมยังไม่ได้ตรวจทีปีหกหกผมดูคร่าวๆในส่วนนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครพร้อมรอรับโอกาสทองได้เลยตัวนี้ถ้าใครไม่พร้อมรีบไปปรับจัดให้ดีที่เหลือทุกๆดวงปรับให้ส่งเสริมง่ายสุดใช้สีส่งเสริมด้านโชคลาภเลยเพราะโอกาสทองมาเพราะฉะนั้นคุณต้องมีโชคมีลาภทั้งในเรื่องของการงานการเงินและสุขภาพเพื่อจะได้มีแรงไปสู้ไปแข่งขันกับการตลาดที่มันดุเดือดขึ้นเพื่อกอบโกยเงินเข้ามาในองค์กรหรือในกระเป๋าของเราในส่วนนี้รีบที่เหลือในส่วนของกลุ่มคนที่ผมบอกไปแล้วนะภาพรวมแล้วว่าตอนนี้เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณอยากจะเจอโอกาสทองนี้ได้คือฮวงจุ้ยและดวงต้องดีต่อมาในส่วนของตัวดวงลืมบอกไปก็คือในส่วนของการใช้สีส่งเสริมที่เป็นด้านโชคลาภและสองฮะคือการพกเหรียญเจ้าไฉติดตัวตลอดเลยกลุ่มดวงที่มีความพีคมากที่สุดในปีสองห้าหกห้าคือกลุ่มคนที่มีธาตุส่งเสริมด้านโชคลาภที่เป็นธาตุทองน้ำแล้วก็ดินนะสามกลุ่มนี้ถือเป็นโอกาสทองในปีสองห้าหกห้าที่เหลืออยู่ที่เนื้อดวงแต่ละดวงแล้วนะว่าถนนชีวิตในปีสองห้าหกห้าในแต่ละดวงนี้จะขึ้นจะลาบหรือจะล่วงจุดจุดนี้นะสิ่งเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นได้คือพื้นฐานฮวงจุ้ยและก็ดวงต้องดีไว้ก่อนจุดนี้กลุ่มคนที่มีธาตุทองน้ำดินรีบปรับให้ดวงเด่นปรับทั้งในด้านศาสตร์จีนด้านดวงจีนและปรับในส่วนการทำบุญทำความดีจะยิ่งช่วยส่งเสริมดวงและให้คุณคว้าโอกาสทองในปีสองห้าหกห้านะของเสือเล่นน้ำคุณจะได้สนุกกับมันต่อมาในส่วนของการจัดบ้านจัดอย่างไรให้เฮงให้ปังในปีสอง ห้าหกห้า ง่ายมากๆเลยฮะเราก็ต้องวนกลับมาอยู่ที่พื้นฐานอยู่ดีฮะเพราะฉะนั้นพื้นฐานใครไม่แน่นคุณจะขึ้นสูงอย่างไรเดี๋ยวก็ล้มพื้นฐานสำคัญที่สุดหลายคนมักจะละเลยกฎพื้นฐานของฮวงจุ้ยฮะรับปีสองห้าหกห้าคือโล่งโปร่งสะอาดสุดท้ายเพิ่มขึ้นมาคือคำว่าสว่างรีบกลับไปเคลียร์บ้านก่อนสี่กุมภาที่มันจะเข้ามาในส่วนของปีเสือเล่นน้ำรีบเคลียร์บ้านปัดกวาดเช็ดถูถ้าคุณต้องขยับจุดสำคัญเช่นโต๊ะทำงานเตาไฟเตียงนอนพระบูชาคุณจะต้องมีฤกษ์ที่ดีใครที่มีฤกษ์ที่ดีนะหรือเรียนกับผมใช้ตามสูตรนั้นได้เลยแต่ถ้าใครบอกเอ้ยไม่รู้เลยมีฤกษ์ดีวันไหนบ้างโน่นนี่นี่นั่นหรือจะดูฤกษ์ตามปฏิทินหนำเอียงได้หรือเปล่าบอกคำเดียวว่าอย่าทำถ้าคุณไม่ได้เรียนมาเพราะฉะนั้นทางเดียวเลยที่ง่ายที่สุดโรงเรียนคอร์สต่อเติมตกแต่ง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทในนั้นสอนการใช้ฤกษ์จุดนี้คือสำคัญคุณมีฤกษ์ดีแต่คุณไม่เคยรู้เลยว่ามันต้องมีวิธีใช้ฤกษ์เหมือนคุณมีเฟอร์รารี่คุณไม่รู้วิธีขับคุณก็ไม่สามารถสตาร์ทมันได้นะเพราะคุณหาจุดสตาร์ทไม่เจอเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเรียนต้องเรียนรู้ในการใช้รถด้วยเพราะฉะนั้นส่วนของฤกษ์ก็ต้องรู้วิธีการใช้ด้วยเช่นกันถ้าใช้ฤกษ์ไม่เป็นฤกษ์ดีมันก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไรในคอร์สนั้นก็จะมีฤกษ์ให้คุณไปตลอดเลยจะมีการอัปเดตนะในส่วนของตัวฤกษ์ให้ทุกๆปีแนะนำเรียนไปเลยใช้ได้ตลอดวันนี้ฝากไว้กับภาพรวมในปีสองห้าหกห้ามันดูแล้วเนี่ยดูราบรื่นดูแนวโน้มแล้วมันมีความใจชื้นความใจดีเพิ่มขึ้นมาแต่ก็อย่าประมาทถ้าพื้นฐานฮวงจุ้ยและดวงคุณไม่ดีวันนี้ฝากไว้ให้ใช้สูตรนี้ให้ถูกต้องอย่าลืมกดปีชงและที่สูตรในการจัดบ้านแล้วหลังจากนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ใช้สูตรนี้จะบังเกิดความเฮงกับคุณและครอบครัวแน่นอนสวัสดีครับ